และคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยผมเอง <laughs> เรายังไม่มีสปอนเซอร์หรอกอ่าฮะ <laughs> สนับสนุนโดยตัวเองนะฮะวันนี้ก็จะมาทำเป็นแบบสิ่งหนึ่งที่คนไม่รู้เกี่ยวกับผลมังกรนะว่าผลมังกรเนี่ยมันมีความลับพิเศษอยู่สำหรับคนที่ใช้ผลมังกรนะอันดับแรกเนี่ยพี่จะบอกเลยว่าผลมังกรเนี่ยมันเป็นผลเอ่อของตัวละครที่ชื่อว่าไคโดในเรื่อง One Piece นั่นเองนะฮะก็เป็นผลที่เทพอยู่แล้วทุกคนน่าจะรู้กันดีอยู่แล้วว่าผลมังกรเนี่ยมันเทพเกือบที่สุดแล้วนะสำหรับพี่พี่พี่ให้เป็นโนหนึ่งเลยนะผลมังกรเนี่ยเราไปดูเลยว่ามันพิเศษยังไงผลมังกรเนี่ยอันดับแรกเนี่ยจุดที่ผลมังกรพิเศษเนี่ยก็คือมันสามารถเปลี่ยนสีได้นะทุกคนเปลี่ยนสีมังกรอ่าฮะมันเปลี่ยนได้หลายสีมากเลยวิธีการเปลี่ยนสีผลมังกรเนี่ยก็คือนู่นทุกคนเห็นตรงนู้นปะเห็นเกาะลอยฟ้าปะอ่าให้เราไปที่เกาะลอยฟ้าทุกคนเห็นไกลๆเห็นนั่นปะเป็นวงๆนั่นนะอันนั้นน่ะคือที่เปลี่ยนสีผลมังกรโลกหนึ่งนะไปเราไปดูกันเลยว่ามันเปลี่ยนสียังไงอ่าทุกคนพี่ก็ได้มาถึงที่เกาะลอยฟ้ากันแล้วนะทุกคนก็มันก็มีสีให้เลือกตามนี้นะเบสิกสุดๆสีแรกก็เป็นสีเขียวอ่าเราบินดูกันเลยว่าสีมีอะไรบ้างให้เราเลือกนะไปดูกันเลยมีเขียวนะทุกคนมีสีน้ำเงินสีแดงสีส้มสีม่วงสีน้ำตาลสีเหลืองอู้สีเยอะมากเลยสีขาวแล้วก็สีดำนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวพี่จะลองเปลี่ยนสีดูเลยนะว่ามันเปลี่ยนยังไงแค่บินชนนะมิว อ่าเปลี่ยนมังกรเป็นสีแบล็คแล้วนะไปเราดูกันเลยว่าเปลี่ยนจริงไหมเปลี่ยนจริงไม่เปลี่ยนจริงเนี่ยให้ทุกคนดูที่กด F ดูที่ปีกอ่าอันนี้ปีกเป็นสีดำแล้วนะเดี๋ยวพี่ลองแปลงร่างดูก่อน โอ้ โหโคตรเท่ โคตรเท่เลยสีดำโคตรเท่เลยว่ะอ่ะมาแล้วเราลองเปลี่ยนสีอื่นดูว่ามันได้ไหมทุกคนเดี๋ยวพี่จะลองเปลี่ยนเป็นสีเอ่อขาวดูแล้วกันอ่าขาวกับดำนะอ่าลองเปลี่ยนดูแปลงร่างเลยวู้ขาวก็เท่สีขาวเท่จัดเลยคือพี่จะบอกว่าก็คือบางคนที่แบบว่ายังเปลี่ยนสีบางสีไม่ได้เนี่ยคืออาจจะยัง up level ของผลไม่ตันนะทุกคนอย่างสีดำเนี่ยมันหกร้อยเลยนะหรือห้าร้อยเนี่ยพี่จำไม่ได้ละแต่มันต้องแบบว่าฟาร์มให้เต็มนะถึงจะแบบเปลี่ยนได้ทุกสีอ่าสีเหลืองนี่โอ้โหมันออกสีทองทองไหม เออเหลืองแหละแต่มันออกแนวทองทองนิดนึงนะทองมันไม่ได้เหลืองจ๋านะในตัวมังกรมันสีทองนะแต่มันก็คือสีเหลืองแล้วทุกคนโอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูโลกสองกันเลยดีกว่าอ่าสำหรับโลกสองเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยมาที่เกาะปราสาทน้ำแข็งนะตอนนี้พี่ก็ได้อยู่จุดที่สูงที่สุดในปราสาทน้ำแข็งแล้วเออเรามาถึงปราสาทน้ำแข็งแล้วใช่ไหมอันนั้นคือข้างหน้านะที่อยู่ข้างบนคือยอดสุดนี่ทุกคนเห็นข้างหลังปะข้างหลังปราสาทนะมันจะมีที่เปลี่ยนอยู่นะเหมือนกันเลยอ่ะลองเปลี่ยนดูโลกสามไม่มีนะทุกคนเปลี่ยนได้แค่โลกหนึ่งกับโลกสองนะโลกหนึ่งเกาะลอยฟ้าที่รีวิวไปแล้วส่วนโลกสองเนี่ยอยู่หลังเกาะน้ำแข็งนะพี่จะลองเปลี่ยนเป็นสีแดงดูอึ๊บมาเปลี่ยนเรียบร้อย เปลี่ยนเสร็จปุ๊บเราก็ลองแปลงร่างกันเลยนะฮะทุกคน transform ไปว้าวอย่างเท่สีแดงโคตรเท่เลยทุกคนโคตร god โคตรตึงอ่ะเปลี่ยนได้ถึงเก้าสีกันเลยนะทุกคนโอ้โคตรเท่เลยผลมังกรเนี่ยโอ้แล้ว skill แต่ skill ของเขาก็เท่จัดๆเลยนะทุกคนเฉพาะ skill C โอ้โหรุนแรง โคตรเท่ เป็นผลที่ พี วี พี โคตรโหด ก็จบไปแล้วนะครับ กับการรีวิวจุดเปลี่ยนสีของผลมังกรนะ เปลี่ยนสีตัวมังกรนั่นแหละ อ่า ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์แล้วกด subscribe กันด้วยนะ มันก็อันเดียวกันเลยเนาะ โอเค คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับทุกคน